สวัสดีครับ นี่คือ insight News สิ้นสุดการรอคอย Baby Monster ปักหมุดเดบิวต์ไม่เลื่อนแล้ว Baby Monster เกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ล่าสุดจาก yg Entertainment ยืนยันเป็นทางการว่าจะเดบิวต์ในเดือนพฤศจิกายนนี้ การประกาศดังกล่าวมีขึ้นเมื่อวันที่ 10 ตุลาคมที่ผ่านมา ผ่านทางโปสเตอร์ Coming Soon บนบล็อกอย่างเป็นทางการของ YG ดังนั้นจึงเป็นการยืนยันการปรากฏตัวของ Baby Monster ที่ใกล้เข้ามาในวงการ K-POP ในแถลงการ YG ยอมรับว่าเราพิถีพิถันในการเลือกเพลงเดบิวต์โดยมีเป้าหมายเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด เราขอความเข้าใจเกี่ยวกับความล่าช้าเล็กน้อยจากวันเดบิวต์ที่แชร์กันครั้งแรกในเดือนกันยายน ซึ่งเป็นผลมาจากความพยายามตั้งใจในกระบวนการ ปัจจุบันสมาชิกของ Baby Monster กำลังซ้อมท่าเต้นสำหรับการแสดงเปิดตัวของพวกเขาโดยเฉพาะ และมีกำหนดจะเริ่มถ่ายทำมิวสิกวิดีโอภายในสิ้นเดือนตุลาคมนี้ มีรายงานว่าทีมงานทั้งหมดของ YG ทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เพื่อให้แน่ใจว่าการเปิดตัวจะประสบความสำเร็จ YG เพิ่มความคาดหวังในหมู่แฟนๆ K-POP ทั่วโลกโดยกล่าวว่าการเตรียมการทั้งหมดเสร็จสมบูรณ์แล้ว หลังจากการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเดือนพฤศจิกายน เราสัญญาว่าจะรักษาโมเมนตัมนี้ และก้าวต่อไปอย่างเต็มที่ ขอความสนใจและการสนับสนุนจากคุณ ทั้งนี้ Baby Monster มีสมาชิกด้วยกันทั้งหมด 7 คน 1. อาฮยอน สัญชาติเกาหลีอายุ 15 ปี 2. ฮารัม สัญชาติเกาหลีอายุ 15 ปี 3. โรรา สัญชาติเกาหลีอายุ 14 ปี 4. รุกะ สัญชาติญี่ปุ่นอายุ 20 ปี 5. อาสะ สัญชาติญี่ปุ่นอายุ 17 ปี 6. ภริตา หรือแพร ภริตาชายคง สัญชาติไทย อายุ 17 ปี 7. ชิกิต้า หรือแคนนี่ ลิลชาพรเดชาพิพัฒน์ สัญชาติไทยอายุ 13 ปี อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ